ในญี่ปุ่นหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ผู้คนยังคงจมอยู่กับซากปรักหักพังของอดีต ความยากจน โรคภัย และความสิ้นหวัง แผ่คลุมไปทั่วทั้งแผ่นดิน ครอบครัวมากมาย แม้จะทำงานหนักทั้งวันทั้งคืน แต่ยังไม่พอแม้จะซื้อข้าวสารสักถุง พวกเขาถูกกดขี่ ถูกดูแคลน บางครอบครัวต้องนอนหิวโหย ใต้ผ้าห่มขาดขาด อาจารย์อิเคดะไม่ได้เพียงสวดมนต์เพื่อพวกเขา แต่ยังยืนอยู่ข้างๆชีวิตเหล่านี้ เพื่อบอกว่าเราจะไม่ยอมแพ้
ตราบใดที่หัวใจของเรายังไม่แพ้ วันหนึ่งความทุกข์นี้จะกลายเป็นเพียงเรื่องเล่าในอดีต
ในยุคนั้น โรคร้ายระบาดไปทั่ว หมอเพียงส่ายหน้าและบอกให้เตรียมใจ ครอบครัวหมดหนทาง ไม่มีเงิน ไม่มีทางเลือก แต่พวกเขายังเหลือสิ่งเดียว คือศรัทธา
ร่างกายอาจอ่อนแอ แต่หัวใจต้องแข็งแกร่งกว่าโรคภัย
สังคมในเวลานั้นมองผู้มีศรัทธาเป็นเพียงพวกงมงาย พวกเขาถูกหัวเราะเยาะ ถูกกล่าวหาว่าสวดมนต์แล้วจะเปลี่ยนอะไรได้
เราไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ แต่จะแสดงให้โลกเห็นด้วยชีวิตจริงของเราเอง
ชัยชนะที่แท้จริงไม่ได้หมายถึงการชนะศัตรูภายนอก แต่คือการชนะความกลัว ความสิ้นหวัง และความไม่เชื่อมั่นภายในใจของเราเอง จากความมืดสู่แสงสว่าง จากความพ่ายแพ้สู่ชัยชนะ การปฏิวัติภายในหัวใจของมนุษย์ คือพลังที่เปลี่ยนแปลงโลกได้จริง